เออ
บอก FC เพิ่นแหน่เพิ่นนี่ก็อยากได้เลขเด้วันเข้าพรรษาแล้วพ่อใหญ่เป็นคนที่เป็นคนถือศีลอยู่ในศีลอยู่ในธรรม
เออ เออ
จั่งใดก็แม่นล่ะงวดนี้ว่า
ว่าอยู่แล้วมันเกี่ยวมาอยู่เรื่อยๆอยู่ติ
อืม มันเที่ยวมาอยู่เลขนี่มันวนๆมาอยู่
เกี่ยวมาเออเกี่ยวมาอยู่เจ้าของว่าบ่ได้เว้าเพิ่นเลขเด้แต่ว่านอนกลางคืนมันเกี่ยว
อืม อืม มันเกี่ยวกับเลขอยู่อ๋อนอนกลางคืน
อยู่กับเลขอยู่เออ เออเออนอนกลางคืนก็บอกก็บ่ได้ว่าโอ๊ยสาธุเด้อขอผู้ข้า
พ่อใหญ่บอกว่า
อัน ขอเลขขอหวยขอเบอร์หน่อยเด้อถ้าสิก็บ่ได้ว่าเด้
อืม อืม บ่
เออก็นอน
มัน
เลยค่ำมาก็นอนเลยบ้านมันเกี่ยวใส่อยู่
นอนเลย มันเกี่ยวข้องเข้ามาอยู่ตัวเลขเกี่ยวเข้ามาอยู่
เออมัน เลขหวยนี่มันวน
มันวนเข้ามา
เออวนเข้ามาอยู่ จำพังเบิ่งเด้
อ๋อ อืม
เออจะพิจารณาเบิ่งว่ามันคือที่จะไข่อยู่บ่พอว่า
ครับ อืมเพิ่นอยากให้อยู่
เออ ว่า
งวดนี้เพิ่นอยาก
เราสิพักๆเซาๆบ่ก่อนนะ ว่า
อืม
มันก็เกี่ยวมาอยู่นั่นแหละแต่ว่าพันว่า อันนั้นถึกเลขเอาน่ะจะสองหวย
อืม
บัดอันนั้น แจ้งออกมาโจหาเบิ่งหวยโอ้ยพันตัว
ฝัน <laughs> คิดว่าสิเป็นอีหลี
เออ เออว่าจะไม่
เออ
ตื่นเกิดขึ้นมาจกถงเลยเจ้า
โอ้จกถุงเลย
เออตื่นขึ้นมา
พ่อใหญ่ว่าเขาเขียนเลขให้ถูกแล้วถูกแล้วว่าซั่น
เออ เออถือแล้วอันนั้น
เลยยัดใส่ถุงเลยยัดใส่กระเป๋าเลย
มันก็หลายเลขน้อยเลขตัวเดียวกันแหละเขาก็เขียนว่าเลขตัวนี้ถือเท่านั้นบาทไปก็ไปซื้อน้ำเจ้านั้นเลขตัวเดียวกันนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
เออก็ มันก็หลาย หลายเลขนะแต่เลขเดียวแหละเขาซื้อหลายบ่นะบัดเขาเขียนน้อยๆบัด
ครับ อ๋อ
นั่นบิลมันนี่ซ้ำ3 นิ้วนี่แหละ
ซ้ำ3นิ้ว
เออ3 นิ้วเจ้าของมาอ่านมันเมื่อเจ้าน้อยๆนี่อ่านบ่ใครออก
อืม
เออบาดก็นัดจะชองว่า จะให้อีสมเพียรมันอ่านกันยังมาเช้าว่ามันมาจอหามันบ่แม่นมันบ่มี
โอ้โฮ
เอ้ยเจ้าของก็คือจะหัวอยู่เด้
<laughs> ว่า
ว่า
<chuckles>
ว่า
โอ้ย
อันนั้นซื้อมาใช้มันบ่ถือบัดมันคือมาเกี่ยว มาอีกก็ตัวว่า
อืม มันมาฝันเกี่ยวกับตัวเลขแล้ว
เออมันมาพันใส่กับตัวเลขอีกแล้วว่า
งวดนี้ เออพ่อใหญ่เขียนตัวใดใส่กระเป๋า เลข
บอกว่าเลขเขาถือ
เขาถูก
เออชื่อถือ
ซื้อถูกแล้วยัดใส่กระเป๋าไว้เป็นเช็คบ่
เออชื่อ ถือบ่ชื่อถือกับอันนั้นเขาก็ป้อนบิลมาให้
อ๋อเอาเงินยัดใส่กระเป๋า
เออบิน เออบินเลขถือนี่
เออ
เออเขาก็เขียนมาเลขตัวนั้นน่ะชื่อเป็นเงินเท่านี้บาท
เออ
มันก็เลขตัวเก่าๆเนี่ยเขาก็เขียนมา มันถือหล
อืมถูกจักบาท
ายบาท
อืม
เออบิลอันเดียวกันน่ะมันชื่อมาเป็นเงินหลายบาท
เออ อืม
เออ
เป็นเลขตัวใดแน่ล่ะพ่อใหญ่
ตอนนั้นบ่ฮู้บ่หนึ่งบอกหยังก็ว่าหนึ่งก็ไอ้ 221บ่
11 ครับแม่นพ่อใหญ่
21เฮ้ยเท่าใดก็2หยังก็หลงแล้วแหละนี่
21กับ11บ่พ่อใหญ่
2 2 1เออเอ้า
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ทวนก่อนทวนความจำก่อนหน่อยหนึ่ง
มันก็
<coughs> เดี๋ยวเอามันแม่นทวนความจำก่อน
เออ เออ
บอกพ่อใหญ่บอกก่อนแต่ตอนต้นๆ
เออ
คลิปอยู่ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ทวนความจำก่อนหน่อยหนึ่งเป็นเลขหยังนะครับคุณผู้ชม
เออ เออ อืม มันหลงบ่
ได้หมดแหละ
อืม
นะครับคุณผู้ชม
เออตัวหนึ่งนี่ก็จะซื้อมาแล้วมันบ่ออกมันมาออก002เออเออเจ้าซื้อว่างั้นนะ
แมน งวดก่อน งวดก่อนแมนครับ
เอองวดก่อนนั่น
อืม
เออ
อืม
ก็พันมาเด็กน้อยเอากันนะ
ครับแมน
เออเจ้ามันเอากันมันก็เป็นสองคนอยู่นำกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบนะครับคุณผู้ชมฟังคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวเราจะสรุปตัวเลขตอนท้ายๆอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าพ่อใหญ่นี่ตามที่จับความได้ก็คือ พ่อใหญ่ตอนนี้คือบอกเลข2112แล้วก็11นะครับคุณผู้ชมสำหรับงวดนี้นะเนาะ
เอองวดนี้แหละ
งวดนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ มา
2112แล้วก็ 11
ใกล้สิมื้อสิออก ก็ยังอยู่3มื้อเท่าตัวเนาะ
ยังอยู่3มื้อครับพ่อใหญ่
มื้ออื่น มามื้อมันสิออกก็มื้อเช้า บ่ดีบ่ซื้อทันอยู่นะ
สื่อท่านอยู่ครับพ่อใหญ่
อืม
แต่ว่าเลขตัวนี้ได้พ่อใหญ่นี่
ฮะ
แต่ว่าเลขตัวนี้เป็นจังได ที่พ่อใหญ่ เลขตัวที่พ่อใหญ่บอกมานี่นะ นี่นะครับเลข2112แล้วก็11มันเป็นจังไดเป็นต้าคือบ่งวดนี้
อืม แต่แล้วมั
วันเข้าพรรษานี่
นก็ผันมาเห็นมาจังซั่น
ฝันเห็นมากจังสั่น
เออมันผันเห็นคนสองคนแล้วก็เห็นมันก็เห็นงัวสองตัวหางงัวบ่แม่นงัวใหญ่ปานใด
อืม
เอองัวกับควาย งัวน้อยว่าซั่นต่อไป
งัวน้อย
มันสิขวมห้วยไปหาแม่พุ่นมัน ได้ยินมันสิขวมไปแล้วบัดนั้นนี่ก็ไอ้นั่นดึงไว้นะบัดสิเอามันขวมมันบ่ขวม
ครับ บัดสิเอามันขามหวยมันบ่ขามเลย
เออมันบ่ข้ามไปหาแม่มัน
อืม
มันก็อยู่สองโตอยู่
อยู่สองโต
นี่เออ อยู่สองโตนั่นแต่ว่า คันคิดเบิ่งเนาะก็ว่าอันนั้น11คันบ่11ก็20เท่านั้นแหล้ว
ครับ
มันอยู่ในห้วยเนาะ
อืมนี่หวย
เอ้ยน้ำมันอยู่ในห้วย
ครับ
ก็ มันก็ มันมาถือกันกับเลขอันนั้น1221ไง บ่
1221
เออ
1221 11
เออ 11
กับพ่อใหญ่บอกว่าเลขตัวกันกันแน่กับ02บ่
ว่าไปดอก
ว่าไปดอก
เออ
02นี่คือบ่ได้อยู่ในบ่ได้อยู่ในความฝัน
เออบ่อยู่ในความฝัน
ครับ
อยู่ในความฝันมันสองโต
อยู่ในความฝันเป็นสองตัว
เออกับคนสองคนมันน่ะอยู่ห่างกันอยู่
ครับ
เออ
อืม
หมอนั่นนั่ง มานั่งปลดเสือกหมอยังยืนเบิ่งอยู่
ครับ
เออจังซี่น่ะนี่ล่ะจังว่ามัน11อยู่
มัน11 อยู่
เออเพราะว่าคนสองคนนะ
ครับ
อืม
แล้วให้11กับ12
อืม <coughs>
อืม เลขสิมาคู่บ่พ่อใหญ่งวดนี้
จังว่าหั้นแหล้วรถมันก็บ่ได้เสี่ยงเบิ่งแท้คันจังคือเลขเสี่ยงมัน ของที่ว่ามันสิอยู่
อืม
หากย้านแต่ว่าแต่เรา ตี เลขบ่ถูกเท่านี้
อืม แต่ว่าก็เลขนี่ก็งามนะพ่อใหญ่
อืม
เลขที่พ่อใหญ่ฝันได้นี่
แล้ว เออ
นี่
แต่ว่า
เลขตัวนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะนี่
ไม่เห็ นมันอยู่จั่งซี้ก็ว่าสิเป็นเลขกลางเดะมันอยู่ในดินนี่
นะครับ
เออ ตามว่าเดะ
ฮะ
ตามว่านี่มันสิเป็นเลขกลางเดะ
มันสิเป็นเลขลาง
เออเพราะว่ามันอยู่ในดินซื้อล่างซื้อบนแหน่แต่ว่าอยากให้ล่างคันมันซื้อ
อยากให้เน้นเน้นเลขล่าง
เออให้เน้นเป็นเลขกลางอยากให้
อ๋อ
ซื้อบน อืม
บนก็ กันไว้
21เชื่อเนาะ
บนให้ซื้อตัวใดก็พ่อใหญ่21
เอ๊บอกว่าหั้นน่ะเจ้าก็จำบ่ได้ไปติ
21 12แล้วก็11
เออ11อืม
ครับ
เออแต่ว่าไอ้11นี่มันอยู่ในสงสัยว่ามันอยู่ต่ำมันสิเป็นเลขกลาง
11นี่สิเป็นเลขล่าง
เออ
มันอยู่ต่ำ
เออมันอยู่ต่ำเพราะว่าคนมันอยู่ในดินงัวมันก็อยู่ในฟางน้ำ
ครับ
เออ
มันอยู่ต่ำ
คันแม่นเฮาสิตีคิดขั้วไปนำสิซื้อแถมนำแหน่ก็
อืม
อันนั้นน่ะ20
ให้กั้นไว้คือ20
อืม เออกันไว้ซื่อๆ
เลขกั้น
เออกัน
เลขกั้นพ่อใหญ่อะเขียนเลขกั้นไว้แน่
เออกัน
เลขกั้นไว้20
เออ
20เลขกัน20
อืม20กันไว้แหน่เพราะว่างัวมันสองโตว อืม มันสิขวมหอยมันบ่ขวมมันอยู่จังผีอยู่ หัก
อืม
เป็นงัวหน่อยมากกะสิ อันนั้นสองหั่นตัว
ครับ
อืม
นี่เด้อ
บ่สองกันยังไงหั่นตัว
ครับอ่ะพ่อใหญ่ให้มาจังซี่ล่ะ
อืม เอออย่างนี้แหละ
นี่แหละ เลข คือเลข2112แล้วก็11ให้กั้นไว้ก็คือ20 เลขกั้น
อืม เออ
เลขกั้นไว้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออเออ
เลขกันก็คือ 20นะครับคุณผู้ชม
เออ ตัวนี้มัน ผันมันบ่คืออันเลขเสียงไหมคันเลขเสียงก็ถึงมันใจมันแห้งไงเออ <coughs>
อ๋อ ครับ มันสิมีเลขเสี่ยงอีกต่างหากเลขเสี่ยงคือตัวใดครับพ่อใหญ่เลขเสี่ยงโอ้เสี่ยงไว้
บ่ บ่ทันได้เสียงมื้อแลงนี่ล่ะ
อืม มือแรงสิเอาเลขนี่ไปเสี่ยงเบิ่ง
บ่ เลขมื้อนี้สิบ่ได้เอาเสียงเลขบ่ได้บ่เอาเสียงว่า
บ่
สิเสียงหาโอ้
สิเสี่ยงหาเอาแต่ว่าตัวนี้คือเลขความฝัน
เออสิ เออตัวนี้เป็นเลขของผันไอ้ที่ให้มาใกล้ๆมื้อนั้นน่ะมันมีแต่เลขเสียงได
เออ โอ้มีแต่เลขเสี่ยง
เออเลขเสียง
ที่ให้มาหลายๆงวดที่ผ่านมานี่พ่อใหญ่นี่บ่แม่นเลขความฝันคือเลขเสี่ยง
เออ เออเลขเสียงหา
เลขหาเอามานะครับคุณผู้ชมแต่ว่า
เออ หามาเออจังซี้
งวดนี้งวดนี้งวดวันเข้าพรรษานี่คือเล
อืม อืมมันทัน
ขความฝัน
เออ
พ่อใหญ่สิบ่ฝันง่ายๆนะครับคุณผู้ชมสิบ่ฝันง่ายๆ
อืม บาดนี้ มันเฮาสิเว้าให้ฟังไอ้ความเฮาเสี่ยงนี่นะ
ครับ
เฮาก็แต่งขันห้าขันแปด
โอ้ถ้าสิเสี่ยงนี่ต้องแต่งขันห้าขันแปดขึ้นก่อน
เออแต่งขันห้าขันแปดก็ลงมาทางตารางนี่ล่ะ ก็มาเสี่ยงในดาวนะ
ครับ ครับพ่อใหญ่
เฮาก็อันนั้นดาวเนาะคือว่าดาวช้างมันตั้งอยู่ทางประจีน
ครับ
เออตั้งแต่เคยเห็นมาเนาะ
ครับ
แต่ทุบเขายามใดร่ามทุบเขาก็เห็นอยู่พี่
อืมอืม
ก็ดาวหมู่ช้างมันอยู่ทางมิตกแม่นบ่
ครับ
เออบางก็ว่า หนึ่งดาวช้างสองดาวหมูช้างสามดาวมิง
ครับ
ปิงทิงหน้าดาวช้างเชียงเบอร์ว่าซั่น
อืมต้องมีคาถาท่องก่อน
เบอร์หวยอ่านสอกใจแท้ๆขอให้ฝันเห็นทุกขึ้นคำเด้อกันจะได้สิบอกแท้ๆอย่ามาใกล้เปียปลาไทยจะได้สอกแท้ๆขอให้ร้อยมาใกล้
ครับ
ให้เห็นชัดๆเด้อที่บุตรธิดาแม่นางธรณีก็ดี จง บันดลบันดาลถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้บอกให้ชัดแน่นอนเด้อถ้าใจบอกก็อย่ามาใกล้
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
เออก็ฝันเออก็ว่าเท่านี้ล่ะนี่แหละความเสี่ยง เออเสี่ยงมาเสี่ยงในดาว
อ
เออืโอ้แต่ก่อนแค่เสี่ยงมาคันแต่ก่อนมันเห็นเป็นตัวเลขเลยเด้
ม อ๋อพ่อใหญ่มีคาถาพร้อมนะครับคุณผู้ชมคาถาก่อนสิ
เออ เออก็
นอนก่อนสิเอาเหล็กไปไว้ใต้หัวหมอนใต้หัวที่นอนน่ะต้องมีคาถาเว้าพร้อม
มีคาถาเว้าเสียงเลข
คาถา เว้าเสียงเลข อ๋อครับ
เออมาบอก มาทางในดินก็บอก
อืม
ปงอันนั้น ขันห้าขันแปด
แต่งขันห้าขันแปด
กระโป้งกระบอกเก้าจุดธูปเทียน
อ๋อ
บ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้
บ่แม่นเฮ็ดเล่นๆต้องเฮ็ดอีหลีอ๋อ
เฮ็ดอีหลีเด้ จังซี่
คาถาเสียงเลขเสียงเบอร์นี่บอก FC ได้บ่พ่อใหญ่คาถาเสียงเลขเสียงเบอร์นี่สิบอก
นี่แล้วก็คือ
FC ได้บ่
ก็ว่าให้พังอยู่เร็วเนี่ย
ฮะ
ก็ว่าให้พังมาหนึ่งเด้
เพิ่นสิจำบ่ได้ติพ่อใหญ่เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกเทื่อนึง
นี่ เอาไม่บ่
ครับคาถานะครับคุณผู้ชมคาถาจะ เอาเลขเอาเบอร์เอาหวย
บ่ห มู่เขาอยู่ทางใกล้ๆเขาฟังบ่
เขาฟังอยู่ครับตอนนี้เขาฟังอยู่800กว่าคนพ่อใหญ่
บ่
ครับ เขานั่งเบิ่ง
บ้านนี้ก็ เวลาอันนั้นที่บอกกล่าวแล้ว
ครับ
สาธุเด้อสาธุสาธุว่าซั่นผู้ขาอัน ที่ได้มาบอกมาเก่า
อืม
แม่นาท่อนี่เด้อแต่งขันห้าขันแปดนี่
อืม
มีมาจุดธูปเทียนบอกกล่าวถึงแม่นางธรณีผู้อยู่ใต้แม่น้ำคำพิแฟนดอนผู้รักษา
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
อันนั้นที่ดินที่ดอนนี่ผู้ขาที่ขอเสียงเบิ่ง
อืม
เลขเบิ่ง หวยเบิ่งเบอร์เด้อ
สาธุ
นี่แหละจังว่าบ้านนี้ก็เลย มานับได้บัดเนี่ย
อืม
หนึ่งดาวสร้างสองดาวมือสร้าง
อืม
สามดาวมิง
อืม
ปิงสิงหนาดาวสร้างเสียงเบอร์ว่าซั่น
หืมอิหยังก่อพ่อใหญ่ปิง
ปิงสิงหนาดาวสร้างเสียงเบอร์
อ๋อ
เบอร์ ในงวดนี้
ครับ
ที่ออกตัวใดแท้ขอให้ผันเห็นทุกขึ้นคำถ้าตัวใดที่บอกแค่อย่ามาใกล้เปรียบปะไทยเด้อว่าท่านตัวใดที่ออกแท้ๆขอให้ร้อยมาใกล้ๆให้เห็นชัดๆเด้อแม่นางทองนี่ก็ถือบทเทวดาก็ได้
สาธุ ครับ
ให้มัน เห็นในสัตว์แน่นอนเด้อ
อืม
ก็บอกเพิ่นจังซี่ละ
อืม
ใจพอออกกะยาร้อยมาใกล้
หามร้อย
ให้ถอยห่างไปไกลๆจำได้นะบ่ใจน้อยบ่
อ๋อ ครับจำได้ครับ ดาว
หนึ่งดาวสร้าง
ดึงดาวสร้าง
สองดาวมนต์สร้าง
เดี๋ยวก่อนเด้อพ่อใหญ่
ฮะ
เดี๋ยวก่อนผมบอกหนึ่งดาวสร้าง สองดาวหมูสั่ง
สามดาวเมง
สามดาวเมง
ปิงสิงหนาดาวสร้างเสียงเบอร์
เป่งเซ็งหนาดาวสร้างเสียงเบอร์
เบอร์จะออกใจแท้ๆในงวดวันที่16บ่
แม่นครับ เบอร์สิออกตัวใดแท้ๆงวดประจำวันที่16นี้
วันที่ 16วะ
อ่า
เลขอันนั้นรางวัลที่หนึ่ง
เลขรางวัลที่หนึ่ง
สิขอเลขท้ายสามโตว่าซั่น
สิหนึ่งสิขอเลขท้ายสามตัว แล้วก็เลขสองตัว
ถ้าเสียออกเลขท้ายสามโตนี่ขอ ให้ลอยมาไกลๆเด้อขันใจสิบ่แค่ๆอย่ามาใกล้เปรียบปลาไทย ให้ถอยห่างไปไกลๆเด้อใจสิออก ขอให้ลอยมาไกลๆให้เห็นให้ชัดๆเด้อแน่นอนเด้อ ที่รถเทวดาแม่นางเท่านี้ก็ดีขอให้พร้อมพับกับกันเด้อพวกข้า ขอหวยขอเบอร์นี่ให้แน่นอนเลยขอเลขท้าย3 โต
อืม
แม่ก็บอกจำได้แน่บ่
จำได้อยู่ครับพ่อใหญ่ขอเลขท้ายสองสามโต้แล้วก็สองโต้นำ
อ่า
อืมคือจังพ่อใหญ่บอกนี่คือ
ห้อยคันมันออก 3 โตมันก็สิถือตัว2 โต
เออ ว่า
<laughs> เออเฮาขอ3 โตคันมันออก3
นี่คือพ่อใหญ่บอกนี่
โตเนี่ย มันต้องถืออย่าตัวท้ายมัน2 โต
อืมครับ
มันก็ถือนำเบิ่นตัว
ครับ
แต่ว่าเฮาก็สิซื้อเป็น2 ตัวเนาะซื้อ 3แน่ซื้อ2แน่สิ
ครับ ครับ
ก็ว่า
อืมครับพ่อใหญ่
คือว่าเฮาสิซื้อภายใน3
นี่แหละ
ตัวเลยเฮาสิซื้อ 2นำ
ครับ ซื้อ
ซื้อ3นำ
เพิ่นให้สามโต้ก็ซื้อสามโต้เพิ่นให้สองโต้ก็ซื้อสองโต้เนาะพ่อใหญ่
เออ เพิ่นให้เท่าใดก็ซื้อเท่านั้นแหละ
ซื้อเท่านั้นคือพ่อใหญ่ให้นี่2112แล้วก็11 เลขตัวกันแล้วก็คือ 20นี่แหละงวดนี้ให้
เออ เออ
FC ให้คุณผู้ชมลองเอาไปพิจารณาเบิ่งลองเอาไปซื้อเสี่ยงเบิ่ง
เออ ผันเบิ่งก่อนเด้อเจ้าท่านเผาเห็นแห้งหลาย
ว่า
ไปซื้อเสียงเบิ่งขันพันดีจังค่อยนำเลย
จังค่อยทุ่มเลย
จังค่อยทุ่มเลย
เออ
อืม
เนาะ
จังค่อยทุ่ม
ครับพ่อใหญ่2112แล้วก็11แล้วก็ ตัวกันก็คือ20เนาะพ่อใหญ่
อืม
ครับ
<coughs>
<coughs> ตัวกันเพิ่นมีพ่อใหญ่มี20 20ก็งามอยู่เด้พ่อใหญ่ โอ้ยผมสิบอกว่าเลขตัวนี้มันตรงกับเลขหยัง ตรงกับเลขสร้าง
อืม2112หาซื้อบ่ได้แล้ว
หนึ่ง
มันถือกับเลขอันไหน
ฮะ
มันถือกับเลขมาแต่ไส
เลขพ่อใหญ่นี่มันถือกับเลขสร้างเลยพ่อใหญ่
เลขงัวออกลูกเป็นช้าง
งัวออกลูกเป็นช้างพ่อใหญ่เคยเห็นบ่โอ้ยพ่อใหญ่บ่เห็นแหละเนาะ
บ่
เพราะว่าพ่อใหญ่บ่ฮู้เด้อบ่ได้เบิ่งหยังเด้อครับคุณผู้ชม
ได้คนตาบอด <laughs> คนตาบอด
พ่อใหญ่บ่ฮู้บ่ได้เบิ่งหยังก็ผมว่ามันตรงกันแล้วนี่พ่อใหญ่
โอ้ยกันตาดีก็สิฮู้สิเห็นอยู่แหละ
มันตรงกันเลยนี่ตรงกันกับเลขงัวออกลูกเป็นช้างเลยพ่อใหญ่นี่
บ่ โอ
ผม้ว่า
แม่นเบิ่นแม่น1211เบิ่น
1211 2112 20 นี่แหละ
เอาซื้อเบิ่งก็ฮู้ดอกคนหลายคนปานนี้มันต้องถามกันเด้อ
อืม
ถามมา อันนั้นผันจังได๋
220ก็แม่นเด้
กลุ่มเดียวกันนี่นะกลุ่ม
เออ
220
ที่ซื้อ
ครับ
หวยรวยเบอร์นำกันนี่ถามเบิ่งไผผันดีนะจังซั่นจังซี้
อืม
อันนั้นถามเบิ่งแหน่
ครับเดี๋ยวคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับพ่อใหญ่ยังพ่อไหนพร ให้พรก่อนสิได้ถือเลขเข้าพรรษาแล้ว
เขาพระใจ
สิได้ถือหวยรวยเบอร์นำกัน
เออ
เนาะ
เออ
เดี๋ยวเตรียมพิมพ์
จะได้ให้คำให้คุณ
ให้คำให้คุณเตรียมพิมพ์สาธุสาธุไว้นะครับคุณผู้ชม
ขอให้
ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุไว้แล้วก็
ขอให้มีโชคลาภขอให้มีเงิน เลขไหลมาเทมา
ครับ คุณทิพา
เขาพังแล้ว
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามา สุภลักษณ์
<coughs>
อ่ะเดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเตรียมพิมพ์สาธุสาธุไว้นะครับแล้วสิให้พ่อใหญ่ใส่พรแล้วประเทศนี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับในวันที่ เข้าพรรษาแล้วต่อไปก็สิพ่อใหญ่ก็สิจำศีล บ่แม่นจำศีลดอกก็คือสิเข้าพรรษาว่าง่ายๆคือเข้าพรรษาของคนเฮานี่แหละที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะครับภายใน
อืม
30มื้อ30วันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อ่า
อ่ะ
3 เดือน
พ่อใหญ่อยู่3เดือนโอ้ 3เดือนผมบอกผิด3เดือนบ่แม่น30มื้อ3เดือน
<coughs> อืม อืม
นะครับ อ่ะพ่อใหญ่เตรียมให้พรลูกหลานเด้อก่อนสิ
อ่า
เข้าพรรษา
เยี่ยมเด้อสิอวยพรให้บ้านให้แถวอ่า
อ่ะพ่อใหญ่สิอวยพรให้เรานะครับคุณผู้ชมนะครับพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็
เออ เออ
อธิษฐานเอานะครับคุณผู้ชมเด้ออธิษฐานนะครับ
อืมบอกก็บอก
เดี๋ยวก่อนให้เขาอธิษฐานเตรียมอธิษฐานก่อนพ่อใหญ่
มา
เตรียมอธิษฐานก่อน
มามา
แล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่ร่ำแต่รวยไปหน้าอย่าเจ็บอย่าจน
เออ ที่การขอโทษ มัตการเขา
ขอให้เป็นคนที่รวยไปหน้าเด้อสาธุสาธุเอาฟังนะครับคุณผู้ชม ฟังคำพ่อใหญ่สิให้พรเด้อ
เรื่องนี้
ตอนนี้พ่อใหญ่กำลังจมคาถาอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยรวยเฮงเฮงเด้อ
เออ <coughs> เทียมนะบ่
เตรียมเหรอครับพ่อใหญ่อ่ะทุกคนนะครับ
บ่
ถ้าใครอันนั้นก็อธิษฐานในจิตในใจนะครับแล้วก็พิมพ์สาธุกันเข้ามานะครับ
<coughs> จ้า เออ สาธุเด้อสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขันมีเคราะห์กะยาให้มาพานเด้อขันมีม่านกะยาให้มาใกล้ เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อ อันนี้ก็ ขอให้ลูกหลานนี่ หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายไข้หายเคราะห์ที่จะเนียดจังไรเด้ อยายพบปัญหายายพ่ายง่ายให้อยู่สมเย็นมีสุขอันตรายภัยสุขจะถึงมีมาใกล้เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้ลูกหลานนี่ มีอายุเนิ่นยาวมั่นพันปีเต็มขนาดอย่าเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ยองยามได้ขอให้คำขอให้คูณขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลนองเด้ออยากได้ทองก็ให้ได้ทองไหลมา ให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแจงให้ไหลมาลังเขาให้เต็มบ้านให้ล้นเหลือ นั่งอยู่เฮือนก็ให้มีเงินแสนแลนเข้าบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านก็ให้มีเงินล้านแลนเข้ามือ ขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่ชมกินเย็นเด้อขอให้ทำมาค้าขึ้นคนเจ็บกยาสุได้พ่วงไข่กยาสุมีขอให้มีอายุวันนะสุขขัง
อืม เป็นรถอยู่ เดี๋ยวมันน่ะ
พลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุสาธุขอให้มีอายุยั่งยืนโอมเพียง
โอมเพียง
เพียง เพียง สาธุ
สาธุรวยรวยทุกคนนะครับสาธุสาธุ อ่ะ ทิ้งท้ายกันโดยเลขตัวนี้แหละ